สวัสดีนะทุกคน คุณเขาออกเดินทางไปเวียดนามนะทุกคน ไปที่ดานังก่อน คุณเขามีโปรแกรมโชว์ตัวนะ โชว์ความหล่อที่สนามกอล์ฟนะทุกคน คุณเขาไปที่ฮอยน่าชอกอล์ฟวิลล่านะ แล้วที่นั่นคือสวยมากเลยนะทุกคน เห็นบอกว่าเป็นสนามกอล์ฟระดับโลกเลยนะ
Wow!
แล้วจริงๆแล้วคุณเขาไปแข่งตีกอล์ฟนะทุกคน เป็นงานของ Taylormade Friendship Tournament สองพันยี่สิบสาม นะ แข่งกันระหว่างทีม Taylormade ของเวียดนามแล้วก็ของไทยนะทุกคน มีโกบอย พี่อาร์ตแล้วก็พี่บอยไปด้วย สนุกแน่ๆเลย คุณเขาได้เบอร์ดี้ด้วยนะทุกคน พี่อาร์ตโดนไปแปดช็อต
โอเคไหม อย่าลากอย่าลาก ไม่ทันแล้วเลยละ โอ้ย กูกูสาทำเบาๆโว้ย
เบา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 ลุงเอากูยกเองอะไรกูยกเอง
บอกอย่าลาก
ไอ้พวกนี้นะนักกอล์ฟกลัวกลัวถุงเป็นรอย ลุง
เรากูสาวางเบา
เออ
โอเค
เออ
โอเค ยังไงฮะ
เอาถุงพี่ทับเว้ย
อาร์ต
ขึ้นหน่อยไหมพี่อาร์ตป่ะ เบอร์ดี้เบอร์ดี้เบอร์ดี้ โอ้ยถ่ายวิดีโอไว้ด้วยกูลงไอจีแล้ว โอ้โหครับพี่
โอ้โห เยี่ยโคตรไกล
สองช็อตครับคุณอาร์เออพัดลงแปดช็อต
Uphill.
Uphill โอเค
Yeah.
ลงแล้วเนี่ยลงแล้ว
แปดช็อต แปดช็อต
มีแต่คนดู ไม่มีคนกดหัวใจให้เลย
ดีน่าดียังไง เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของพวกเรามีอยู่ แปด อย่างนั่นก็คือ หนึ่ง. คอลีนคลอไรด์ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท สอง. อินูลิน บำรุงระบบขับถ่าย สาม. zinc บำรุงระบบภูมิคุ้มกัน ผิวหนังและมีสารต้านอนุมูลอิสระ สี่. กลูโคซามีน บำรุงข้อและกระดูก ห้า. โอเมก้า สาม และ หก บำรุงผิวหนังและเส้นขน ขนนุ่มๆเลยค่ะ หก. Yucca extract ช่วยลดกลิ่นมูล เจ็ด. Sodium control ควบคุมความเค็มให้เหมาะสม แปด. Folic acid บำรุงหลอดเลือดและหัวใจ ดีขนาดนี้เนี่ย อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Paulstina แต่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 เราไม่ได้มีแค่ ไลน์ แอดตอนนี้เรามี TikTok Shop Shopee Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง สี่ ช่องทางนี้เลยนะคะ